สวัสดีครับ ปาล์มมีโกสนที่เป็นลูกไม้สวยๆ ลูกไม้แปลกๆ สีสันสวยงามมาฝาก 6 กระถางครับผม ต้นนี้คือลูกไม้ต้นที่ 1 นะครับ ราคาอยู่ที่กระถางละ 250 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นนี้คือลูกไม้ต้นที่ 1 นะครับผมใบกลมกัดลายสวยกัดสีสวยนะครับ มีทั้งหมด 4 ช่อ ความสูงไม่ต่ำกว่า 70 เซนติเมตรนะครับผม ลูกไม้ต้นที่ 1 นะครับ 250 บาท จัดส่งฟรีครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับสีสวยๆเลยลายสวยๆเลยนะครับผมลูกไม้ต้นที่ 1 นะครับ ต่อไปครับผม ต้นนี้คือลูกไม้ต้นที่2นะครับผมลูกไม้ต้นนี้มีทั้งหมด 3 ช่อนะครับผมใบบิดเกลียว กัดสีสวย กัดลายสวยนะครับ ความสูงก็ไม่ต่ำกว่า 70 เซนติเมตรนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลย สวยใหญ่สูงนะครับผมลูกไม้แปลกๆ ลูกไม้หายากนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 250 บาท จัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ลูกไม้ต้นที่ 2 นะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่ 3 นะครับผมต้นนี้ก็ 3 ช่อใหญ่ ๆ เลย ความสูงไม่ต่ำกว่า 70 เซนติเมตรนะครับผมเป็นไม้ที่กัดสีเหลืองทองนะครับผมปลายใบบิดเกลียวสะโพกใบใหญ่นะครับ3ช่อใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับผมความสูงไม่ต่ำกว่า 70 เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับผมลูกไม้ต้นที่ 3 นะครับ 250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากใหญ่มากสูงมากนะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่ 4 นะครับผมลูกไม้ต้นนี้มีจุดเด่นนะครับ ใบกลมกัดสีได้สวยมาก กัดสีแดงได้เข้มมากนะครับผมลายใบแปลกๆนะครับผมสีแปลกๆนะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมลูกไม้ต้นนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ช่อนะครับผมมีทั้งหมด 4 ช่อนะครับ ลายแปลกๆนะครับผมสีสวยมากนะครับ 250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมลูกไม้ต้นที่ 4 นะครับ ต่อไปครับผมลูกไม้ต้นที่ 5 นะครับผมลูกไม้ต้นนี้ใบกลมนะครับ กัดสีสวยนะครับผมมีทั้งหมด 4 ช่อนะครับ ความสูงไม่ต่ำกว่า 60 เซนติเมตรนะครับผมบางใบปลายใบแหลมนะครับผมกัดสีได้สวยมาก แต่ส่วนมากจะเป็นใบกลมนะครับผมแล้วก็บางใบก็จะเป็นใบแหลมแบบนี้คล้ายๆ กับใบโพเลยนะครับ4ช่อความสูงไม่ต่ำกว่า 60 เซนนะครับผมสีสวยนะครับ 250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมลูกไม้ต้นที่ 5 นะครับ ปิดท้ายครับผมลูกไม้ต้นที่ 6 นะครับผมลูกไม้ต้นนี้ใบแปลกนะครับผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับ3ช่อนะครับผมความสูงไม่ต่ำกว่า 60 เซนติเมตรนะครับยอดเดินดีฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมนี่ครับ250 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมลูกไม้ต้นที่ 6 นะครับสวยมากนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทปามาได้เลยนะครับหรือโทร 081-251-5669 ครับผมสวัสดีครับ